เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม กสิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนา ของเซียนผาสุก กันต่อเนาะพี่น้องงวด วันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดเป็นไดพี่น้องเมื่อคืนนี่มานกันบอกของเซียนผาสุกเข่าสามงวดติดต่อกันละพี่น้อง เข่าสามงวดติดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลเมื่อ คืนนี่ มันออกหนึ่งสอง ของเซียนผาสุกเพิ่นก็จับคู่มันก็ให้สองหนึ่งมันก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเขา เพราะว่าเพิ่นให้บนล่างไปกลับนะพี่น้องบนล่างไปกลับเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเห็นบ่นะ เลขบนมันออกหนึ่งสองเลขล่างออกแปดหนึ่งได้พี่น้อง เป็นไงพี่น้องหมานบ่เนาะ เข้าสามงวดติดแล้วของเซียนผาสุก แล้วก็เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมเด้ เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมเด้ เพิ่นเน้นให้เจ็ดสองกับสองหนึ่งนี่เห็นบ่ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดเอาแปลงเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักนะ คือมื้อวันจันทร์นี่ก็เข้า มื้อวันศุกร์อาทิตย์ก่อนก็เข้า วันจันทร์ก็มาเข้าวันพุธก็มาเข้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิได้กันอยู่ดอกเนาะมันเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม เลขพ่อเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่เนาะพี่น้องอันนี้ตัวกันสามสามกับสามศูนย์ก็เป็นตัวกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้กันอยู่ดอกบ่น้อยก็หลายเนาะ อ่ะมาเฮาให้โชค สวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็ขีดตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนผาสุก วันศุกร์ ที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปด อันนี้อันนี้คือผลเมื่อคืนนี่ได้อพี่น้องได้อผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บนมันออกหนึ่งสองล่างมันออกแปดหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ ของเซียนผาสุกนี่คือ เข้าสามงวดติดอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็รู้จักอยู่ดอก เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็บ่ได้ลง จากเทียอันนี้เป็นลงเป็นงวดแรกเนาะพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์เคียงนี่เป็นเคียงโทร เอาเบอร์ไม่โทรเบอร์แปลกๆที่รับบ่เนาะวันนี้เนาะ เบอร์แปลกๆ วันศุกร์ วันศุกร์ยี่สิบห้า รับบ่เนาะเบอร์แปลกๆนี่เนาะ เอาเบอร์เบอร์ไม่โทรนี่ อืมคือบ่รับเนาะเบอร์ไม่โทรนี่ โอ้เพิ่นบ่รับซ้ำพี่น้องเอ้ยเอาเบอร์ไม่โทรนี่ เอาเขียนชื่อ โอ้เพิ่นโทรกลับอยู่พี่น้อง แม่นบ่เออแม่นอยู่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเพชรพารวยครับ
โอ้บ่เอาเบอร์คุณพ่อเบอร์นี้บอก
บ่ผมอันเอาของลูกมาโทรครับ
โอ้จังว่าผมงงๆอยู่เอามันเบอร์ผู้ใดจังว่า
เออจังว่าผมมัน ผมนั่งถ่าอยู่จะบ่รับ
พอดีจับโทรศัพท์คือมันก็เบิดเวลาก่อนมาหันผมมาบ่ทันผมไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อครับเพราะว่าเอาเบอร์ลูกสาวมาโทรของผมมัน เติมห้าสิบมันก็กินห้าสิบไหมครับมันบ่ได้ใส่ก็กิน
บ่
ครับ
โอ้ยฮ้อนหลายคุณพ่อเที่ยวเขาแต่ห้องน้ำเลยนี่เขาไป ฮ้อนคักอยู่อันคุณพ่อมีเวลาแล้วบ่
ครับมาอันหัวตะมาหอดมาตะทรงดาวไหมครับ
โอ้โอ้บ่เอาคุณพ่อไปยังสองดาว
ก็ไปอันเอาเลขนี่แหละครับ
เอ่ออันนี้ผมก็ว่าสิเอาอันของต่างแดนให้คุณพ่อ
ครับ
การที่ผ่านมาก็ เขาอยู่แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่บ่เป็นหยังพ่อก็บอก เอฟ ซี อยู่บ่แม่นบอกว่าบนล่างไปกลับ
แต่ว่าอยู่หั่นละว่าคันผู้ใดเพิ่นหยิบจับไปกันเพิ่นกลับเพิ่นก็อาจจะมีโชคอยู่ดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม ครับเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักบ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยไหมครับ
แม่นแม่นแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอกอันคุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วครับ
ผมว่าเอาไปรถเนาะ
ครับ
ของวันที่ เดี๋ยวล่ะของวันที่ยี่สิบห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ของวันที่ยี่สิบห้าเอา ไปหลับเมื่อกี้จะเขียนเราตู้ว่างไปนี่ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อเด้อ ของวันที่ยี่สิบห้า เอามันที่มีเลขสี่ตัวคือเก่าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออก็เลขวิ่งกับย่างเก้านั่นล่ะ มี สามคุณพ่อ
ครับ
สี่ห้าแปดเนี่ยสามสี่ห้าแปด
ครับ
อืมแล้วบัดนี้ก็เลขที่มันที่เขามาพาเขามาอันเสริมเขานะฐานั้นก็มีศูนย์กับหนึ่งคุณพ่อเลขติด
โอ้ขั้นนั้น เลขอันอันศูนย์กับหนึ่งที่เขามาติดกี่ครับ
ครับที่เขาไปตีถ้าสมมติว่าเขาบ่วิ่งกันนะนะบ่กอดข้อกันนะนะ เออมันที่เขาไปพาเขากับสองตัวนี่ล่ะ อ่าผมที่จับคู่คุณพ่อกับที่หกตัวคือเก้าด้วยคุณพ่อเด้อ
ครับ
มีสามสี่คุณพ่อ สามสี่ สามห้า สามแปด สามสี่สามห้าสามแปดแล้วก็สี่ห้าคุณพ่อสี่ห้าแล้วก็สี่เก้า ห้าแปด
สี่สี่สี่ห้าเนาะครับเนาะ
สี่ห้า
เอาผมมาเขียนผิดเอา
สี่ห้าแล้วก็ สี่เก้า
สี่ห้า
สี่ห้าสี่เก้า
ไม่สี่แปดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมีมีมีสี่แปดนะครับ
สี่
เออสี่เก้าผมมีแม่ไว้เราเอาลายไปแล้วผมก็ได้สี่ห้าสี่แปดห้าแปดสะดอกไอ้เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็คุณพ่อก็นี่ละวงกลมโต
เอามันได้
สาม
มันได้หาคู่นี่ครับอีกคู่หนึ่งตัวใดครับนี่
บ่มึงเด้อมีสามสี่เด้อคุณพ่อเด้อสามห้าสามแปด
ครับ
สี่ห้าสี่แปดห้าแปด
โอ้มีหาแปดนำเนาะครับเนาะ
เออกับวงกลมนี่ละตัวห้าแปดนี่คุณพ่อ กับตัวสามห้าเด้อตัวหนึ่งคุณพ่อวงกลมสองตัวนี่ละ
ครับ
เออแล้วเอาตัวกันจากสองตัวคุณพ่อมีสี่เก้า เออตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ศูนย์แปดคุณพ่อกันไว้สองตัว
สี่สี่สี่เก้า
สี่เก้าเลขกันแล้วก็ศูนย์แปด เออ แล้ววันนี้ก็เอาสามตัวแล้วคุณพ่อเด้อผมใหญ่คุณพ่อไปสามจุด มี ศูนย์สี่แปดคุณพ่อ
ศูนย์
ศูนย์สี่แปด่
สี ศูนย์สี่แปด
แล้วก็ ศูนย์สามห้าคุณพ่อ
ศูนย์
ศูนย์สามห้า แล้วก็ สามห้าแปดคุณพ่อ
สาม
ก็ผมตัวสามห้าแปดนี่ละตัวสุดท้ายนี่ละคุณพ่อผมชอบเติบอยู่ มันมีสามจุด แต่ว่าก็คันนิ่งอยู่ดอกว่ายันแปดมันขึ้นแต้มเป็นเก้าก็ได้กันขึ้นแต้มเป็นเก้าก็สิเป็นสามห้าเก้าไปจังสี่แล้วว่าคันว่าไปกับสี่ลายไปเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออกันลองของเพิ่นมาจังสี่ก็คิดว่าถ้ามันยังเดินอยู่ในร่องนี้นะก็สิมีโตติดอยู่ดอกจะคู่ บางที่มันขันกันมันวิ่งวิ่งกันบนทั้งสี่โตนี่ก็จะครบพอดีละบนล่างเลยล่ะคุณพ่อ อยู่ในนี่นะถ้ามันวิ่งกันตัวเดียวก็สิ
ครับ
ก็คืองวดที่แล้วมาหั่นล่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออก็จังไดคุณพ่อคุณแม่เขาก็เบิ่งก็ขอให้โชคดีสุขทุกคนลำลำรวยๆเฮงๆปังสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขี่อ่านขี่ทวนเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเมษายนนี่ ลาวเซียนผาสุก เลขติดเลขวิ่นบนล่างเพิ่นนี่ก็คือ สามสี่ห้าแปด แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักศูนย์นี่ก็จัดได้ เอาศูนย์มาใส่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์สี่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าแปดศูนย์พอมันจับไม่ละมันเป็นตัวกัน เนาะพี่น้อง <coughs> ก็สิมี สามสี่สามห้าสามแปดแล้วก็สี่ห้า สี่แปด ห้าแปด เพื่อนเน้นในสามห้ากับ ห้าแปดได้อพี่น้องเด้อ สองคู่สองหางว่าพวกนึงก็เข้าตัวเน้นเด้สองหนึ่งหนึ่งสอง ตัวกันนี่คือสี่เก้าศูนย์แปดเป็นตัวกันได้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวนี่ศูนย์สี่แปด ศูนย์สามห้า สามห้าแปดสามห้าแปดนี่เป็นตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาก็พิจารณาเบิ่ง ของเพิ่นก็เคยเข้าสามตัวก็มีเด้ เคยเข้าอะไรเด้สามตัวก็เลย เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเลขก็บ่หลายคู่หกคู่หกหางหนึ่ง ตัวกันนะก็สี่เก้าศูนย์แปดนี่ เอาขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม